มีผู้ถามมาว่า นอนสมาธิเนี่ย แล้วก็นี่มันเกิดว่าเรานอน ปฏิบัติไป สติมันมีอยู่มันไม่ยอมหลับ เราควรจะ ปล่อยวางให้มันฟุ้งซ่าน หรือมีสติต่อไปครับ อันนี้เราต้องแยกนะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติได้ทั้งหน้านั่งนอนยืนเดินหลับตื่นพูดกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะอย่างเส้นเรากำหนดดูลมหายใจอยู่ นะสมมติว่ากำหนดดูลมหายใจเรียบทนอนในกรณีว่าสติของเรา มันมีมากเกินไปสติมันก็เลยตั้งอยู่ ถ้าเราไปยึดในฐานกายในฐานลมมากเกินไปจะไม่ให้เผลอเนี่ยมันก็เลยเกิดการเกร็งประสาท สมมติอะนะ ถ้ามันไปยึดอะมันเกร็งประสาทแล้วมันก็ทำให้นอนไม่สะนอนไม่หลับมันปล่อยวางขันธ์ห้าไม่ได้การปฏิบัติธรรมนี่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยพิจารณาเห็นรูปกับนามก็คือเห็นลมก็เป็นรูปนะ และตัวเข้าไปรู้ลมก็คือเป็นนามไปแล้ว ในสตินี่เราต้องแยกมาสติว่าการระลึกรู้ วิญญาณแปลว่า แปลว่าการเรียกว่าการ การรับรู้วิญญาณว่าการรับรู้ก็คือตัวจิตก็คือตัวผู้รู้นะเดียวกัน นะแต่สติเนี่ยก็เป็นการระลึกรู้ เพราะนั้นเราเราระลึกรู้เนี่ยเราระลึกรู้ดูดูลมเนี่ยสติอยู่ที่ลมก็จิตก็อยู่ที่ลม อันนี้ก็นึกสติของเราดีเกินไป ถ้าสมมุติว่าเราเราสามารถ ปล่อยวางดูแบบปล่อยวางดูลมนะ นะมันจะดับจากลมหยาบ ไปสู่ลมละเอียดร่างกายมันจะได้พักผ่อนแต่สติมันตื่นอยู่ กรณีนี้ไม่มีอันตรายอะไรเราควรมีสติต่อไป แต่ถ้าสมมุติว่าเราสติของเราอยู่กับลมหยาบมากเกินไปเพราะว่าถ้าเราเป็นนักปฏิบัติใหม่ๆยังไม่ได้เชี่ยวชาญชำนาญแล้ว แล้วมันจะรู้สึกว่าประสาทมันจะคาค้างอ่ะคล้ายๆมันจะทำให้เกิดว่า ร่างกายเราจะไม่ได้พักผ่อน นะไม่ได้ปล่อยวางอันนี้ก็ควรที่จะ นอนแบบปล่อยวาง ปล่อยวางร่างกายให้ดีแล้วก็ น้อมสติไปดูลมหายใจสบายๆถ้าเราฝึกกันมากแล้วก็จะเห็นลมชัด นะ เพราะฉะนั้นอย่างข้าพเจ้าเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้นอนใช้นั่งหลับเอา กลางวันนี่รับอารมณ์มากเกินไปอยู่หน้าคอมพิวเตอร์บ้างอะไรบ้าง อยู่ในวัดบ้างญาติโยมไปมาบ้าง กลางคืนกลับมาที่กุฏิตีนเขาเนี่ยบางทีนั่ง พอเข้าที่พวกมันประสาทมันยังเครียดอยู่มัน น้อมจากเรื่องหลายๆเรื่องที่อยู่ภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์เนี่ยน้อมกลับมาที่กาย ปรากฏว่ามันก็จะเครียดมาก ทำยังไงมันก็ยังเครียดอย่างเงี้ยเพราะมันก็ยังยังยึดอยู่ในฐาน ฐานกายอยู่ เพราะนั้นก็เลยใช้วิธีการที่เรียกว่า ทุบอกบ้างชกลมบ้างทุบพื้นบ้างปึ้งปังปึ้งปังสักสองสามที จนกระทั่ง มีความรู้สึกกับร่างกายมันผ่อนคลายแล้วก็น้อมกลับมาดูใหม่แล้วก็ดูแบบปล่อยวางอ่าการนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับจนกระทั่งมันปล่อยวางได้ อันนี้การตื่นนะก็ตื่นหลับๆตื่นๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนั่งหลับว่านะมันก็สติของเรามันก็ต้องตื่นละถึงมันเผลอหลับไปบ้างเดี๋ยวมันก็ต้องตื่นขึ้นมา พระพุทธเจ้าบอกให้มีสัมปชัญญะในการหลับตื่นพูดกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เพราะนั้นในเรื่องอาการฟุ้งซ่านหนึ่งมันเป็นอาการหนึ่งที่มาประกอบกับจิตไง จิตประกอบราคะก็รู้ชัดจิตประกอบราคะจิตประกอบโทสะจิตประกอบโมหะจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านจิต เป็นฌานเนี่ยเห็นไหม จิตหลุดพ้นอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของอาการที่มาประกอบขึ้นกับจิตก็เป็นเจตสิกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีสติไม่ว่าจะหลับหลับก็ดี หลับแบบเผลอสติก็มีหลับแบบมีสติก็มีครับเขาบอกให้มีสัมปชัญญะในการหลับมีสติมีสัมปชัญญะในการหลับ ที่หลับเนี่ยเราพักผ่อนแล้วเราเห็นลมหายใจเข้าออกเองเนี่ยไม่เป็นไรอันนี้ไม่เพลีย ดีสิพระพุทธเจ้าบอก สติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลกเราควรจะมีสติอยู่ตลอดเวลาเวลาเราจะตายอ่ะการหลับก็เหมือนกับเหมือนเราตายน้อยอ่ะ ตายในแต่ละวัน เพราะถ้าเราหลับแบบมีสติแล้วก็เหมือนกับเราตายแบบมีสติก่อนตายเนี่ยเรากำหนดดูลมหายใจเข้าออกชัดเจน นะแล้วก็ไปไปได้ดี ดีกับคนที่หลับไปแล้วเผลอสติไปหลงไหลไปตามในสิ่งที่ว่าเศร้าหมองก็ไปเกิดในนรก ถ้าเราตายไปนะ นะ ก่อนตายเนี่ยถ้าจิตเราเศร้าหมองเราไปทุคติเนี่ยถ้าจิตแจ่มใสแล้วก็ไปสุคติเพราะฉะนั้นเรามีสติ ควรมีสติทุกเมื่อดีกว่า นะแล้วรู้จักปล่อยวางให้ได้ตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าด้วยสติสัมปชัญญะสองตัวนั่นแหละ